อ่ะพี่น้องนั่งร้าน 2,200 บาท 3 ชุด เอาไปเลยครับผมแบ่งปันกันใช้ ใครเร็วใครได้นะครับผมรายละเอียดชมในคลิปเลยครับ
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ อาหมิงซาวไลท์สุรินทร์ซื้อขายรับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองทุกชนิด สนใจ 0826735077 ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสัง จัดจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสอง รับจัดชุดรับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงทุกชนิด สนใจติดต่อสอบถาม 0988311079 ร้านเฮงซาวแอนด์ไลท์จังหวัดขอนแก่นจำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้ง มือหนึ่งและมือสอง รับแลกตีเทิร์นเครื่องเสียงทุกชนิด สนใจ 0650738337
อ่ะคลิปนี้ก็ได้นั่งร้านครับพี่น้องนะฮะนั่งร้าน สภาพก็ เหมือนจะมีสนิมนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นแค่ สีเฉยๆนะครับพี่น้องก็เอาไป ขูดๆออกทาสีใหม่ก็สวยนะครับ ตัวนี้นั่งร้านจะเป็นรุ่นที่เขาเสียบเดือยแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผมเราไม่ต้องต่อ นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลย ผมได้มาทั้งหมด3ชุดนะพี่น้องนะครับผมขาตัวนี้ก็คือประกอบกันได้3ชุดตะเกียบได้มา2นะเป็นตะเกียบเล็ก นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอะไรอ่ะมือลิงอ่ะผมได้มา2ส่วนตะเกียบนี้ได้มาทั้งหมด2 4 6 8อ๋อได้มา8อ่ะ3ชุดนะครับจะประกอบได้3ชุดนะครับตามสภาพนี้เลยนะครับไปทาสีเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับเหล็กยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมเก็บสีเอาแล้วกัน3ชุดครับผม นะฮะใครเร็วใครได้หมดนี้ เอาไปเลยพี่น้อง 2,200 บาทนะครับ3ชุดนะรับเองอย่างเดียวนะครับผม ไม่ส่งเด้อนะครับผมส่งไม่ได้หรอกนะครับผมไกลเกินหรือว่าไม่มีคนส่งไหนส่งหรอกครับรับเองที่เมืองบุรีรัมย์อย่างเดียวนะครับผม3ชุดนี้ก็คือได้ตัวนี้6เนี่ยตัวนี้มี6อันนี้มี8มือลิงมี2ก็ตั้งได้อยู่ครับพี่น้องนะฮะ3ชุดนะครับใครเอามาเอาไปโลดครับผมนะฮะสภาพยังสวย 2,200 บาทคุ้มนะพี่น้องเขาขายมีแต่ชุดละพันกว่านะอันนี้เฉลี่ยไปแค่ชุดละประมาณ700เองนะครับเอาไปโลดครับผมแบ่งปันกันกำไรแค่200ก็พอแล้วผมไม่เอาเยอะหรอกนะครับหมดนี้ 2,200 บาทนะครับใครเร็วใครได้มารับเองที่เมืองบุรีรัมย์เด้อ นะครับผมไม่ส่งนะครับผมเพราะว่า ผมส่งไม่ได้หรอกพี่น้องมันหนัก <laughs> มันเยอะเกินอ่ะ นะครับผมนี่นะฮะเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างโทรเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ได้แค่นี้แล้วพี่น้องเอ้ยติดไม้ติดมือมาฝากอ่ะเดี๋ยวผมพยายามให้ดูรอบๆด้วย นี่ครับผมสภาพยังสวยเลยเอาไปเก็บสีใช้งานได้เลย นะครับผมมีทั้งหมด3ชุด นะครับ 2,200 บาทใครเร็วใครได้จวดจวดเลยครับผมอย่าคิดเยอะครับผมนั่งร้านราคานี้ ขี่เครื่องบินตกน้ำ3ลำก็หาไม่เจอหรอกพี่น้อง <laughs> นะฮะอ่ะให้ดูรอยรอบก่อน สภาพเป็นยังไงบ้างยังสวยอยู่ ทาสีใหม่นี่อร่อยเหาะ นะครับผม 2,200 บาทเหมาเลยนะครับผมเอาไปโลดเอาไปโลดมารับเองที่เมืองบุรีรัมย์เด้อขี่เครื่องบินกระบะมารับเองนะครับนะใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ add ไลน์มาอย่างเดียวเลยนะครับผมหรือจะโทรมาอย่าชักช้าระวังไม่ทันเขานะจ๊ะ
1 2 3 3 วันนี้พบกับดีเจป๊อปปี้ สีขอรภูมิสะสระยืน บ้านโคกเจริญสระกูกรีล เรามันคือเคยมือนะ ขอบคุณไปยังช่อง YouTube ช่องไว้นอก <laughs> ขอบคุณมากมายฮะ ขอบคุณไปยัง ผู้บริหาร หน่วยนะฮะ เสียเขียวเสียเขียวของเรานะครับ ขอบคุณไปยังผู้จัดการ สายอินเตอร์ภาพยนตร์นะฮะ อัธยาศัยดี พูดจาไพเราะ แถมยังหล่อและโสดด้วย สนใจติดต่อได้ฮะ